ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหน่อเรื่องผี เรื่องที่เราจะเล่าวันนี้นะครับก็คือเรื่องเดินทางเที่ยวทั่วไทยมา100 กว่าวัน คืนนี้หลอนที่สุด ก่อนจะไปฟังเนี่ยผมขอคนละ1ไลค์นะครับ เริ่มเลยนะครับ คืนวันที่ 102 ของการเดินทางเที่ยวทั่วประเทศ ผมได้ค้างแรมที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งปกติการเดินทางท่องเที่ยวทั่วประเทศของผม ก็จะใช้วัดเป็นที่หลับนอน และบ่อยครั้งก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องนอนใกล้ๆกับเมรุ ทว่าสิ่งที่แตกต่างไปจากวัดอื่นๆที่เคยนอนก็คือ วัดแห่งนี้มีโรงเย็นตั้งอยู่2โรงใกล้ๆกับเมรุ ซึ่งทันทีที่ผมเดินเข้ามาในบริเวณอาคารสวดอภิธรรมศพ เพื่อจะหาทำเลปักเต็นท์หลับนอน ความรู้สึกวาบหวิวไปทั้งตัว ขนลุกขนชันทั่วทั้งแขนกระทั่งใบหน้าก็เกิดขึ้น แต่ด้วยความที่เป็นคนจิตแข็ง และผ่านการนอนข้างเมรุมาหลายคืน จึงไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งหัวค่ำเวลาประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ ผมได้ยินเสียงแปลกประหลาดรอบๆเต็นท์เยอะมาก ทั้งๆที่บริเวณที่ผมนอน ไม่มีใครหรืออะไรสามารถเข้ามาได้เลย แม้แต่หมาเองก็ตาม เนื่องจากผมนอนในศาลาสวดอภิธรรมศพ ที่มีรั้วล้อมรอบชิด มีประตูเหล็กที่ผมปิดไว้ป้องกันผู้ไม่หวังดี เสมือนกับว่าขังตัวเองไว้ในศาลา แต่ก็เป็นศาลาที่โปร่ง เต็มไปด้วยเหล็กดัด แต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากครับ เพราะอย่างที่บอกไป ผมเป็นคนจิตแข็ง อาจจะเป็นเสียงอย่างอื่นก็ได้ ดังนั้นจึงไม่คิดจินตนาการให้หลอนตัวเอง จนได้ยินเสียงหมาหอน จู่ๆหมามันก็หอนพร้อมกันทั้งวัด อันที่จริงเสียงหมาหอนก็ไม่แปลกเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมเนี่ยเดินทางมา100 กว่าวัน ได้ยินบ่อยมาก แต่ที่วัดแห่งนี้เนี่ย มันพร้อมใจกันหอนเป็นเวลานานเกือบชั่วโมง จนผมไม่สามารถหลับลงได้เลย และเป็นเสียงหอนโทนแปลกๆ แหลมๆ ฟังแล้วรู้สึกเย็นจับขั้วหัวใจ จนสติแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะบวกกับบรรยากาศโดยรอบที่วังเวง มืดมิด และนอนอยู่คนเดียวโดยมีโรงเย็นอีก2โรง ห่างไม่ไกลมากนักเป็นเพื่อน จึงทำให้ผมสติแทบหลุด มันไม่ได้มีเพียงแค่นั้นครับ ระหว่างที่หมาหอนเนี่ย ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดิน อยู่ข้างๆเต็นท์ผม แต่พิจารณาแล้ว ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้อย่างแน่ชัด ว่าเป็นเสียงคนเดินหรือเปล่า ซึ่งไม่มีใครเข้ามาใกล้บริเวณเต็นท์ของผมได้ เพราะผมได้ปิดประตูมิดชิด เมื่อผมได้ยินอย่างนั้น ผมจึงลนลานเป็นอย่างมาก หันไปมองด้านที่มีเสียงตลอดเวลา จนรู้สึกว่าควรพอแค่นี้ดีกว่า จึงมุดหัวเข้านอน แต่มันยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ ระหว่างนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงล้อลาก ซึ่งมันชัดเจนมาก เนื่องจากรอบข้างเงียบสนิท เสียงหมาหอนได้เงียบลงไปแล้ว ผมจึงจับที่มาของเสียงได้ เสียงมันดังมาจากฝั่งโรงเย็น ลากสองจังหวะ เอียด เอียด สั้นๆแต่หนักแน่น ชัดเจนว่าเป็นเสียงล้อลากแน่ๆ ซึ่งโรงเย็นก็ตั้งอยู่บนรถเข็น และมันก็หนักเกินกว่าที่ลมจะพัดได้ ส่วนเสียงมันก็ชัดเจนมาก จนคนจิตแข็งเช่นผมก็กล้าฟันธงว่ามันไม่ปกติแล้ว หลังจากเสียงล้อลากจบลงไม่นาน หมาทั่วทั้งวัดก็พากันหอนอีกระลอกใหญ่ ผมทำอะไรไม่ได้ เสมือนติดอยู่ในคุกเต็นท์เล็กๆ เพราะจะย้ายที่นอนก็คงจะไปไหนไม่ได้ ปวดฉี่ก็ปวด ขวดก็ไม่มี สุดท้ายก็ต้องทนอยู่ในเต็นท์จนเวลาเที่ยงคืนนิดๆ ผมไม่ไหวแล้ว จึงต้องลุกไปฉี่ในห้องน้ำที่อยู่ไม่ไกลจากโรง เรียกได้ว่ายืนฉี่หันหลังให้โรงเลยก็ว่าได้ โดยตลอดระยะเวลาที่เดินออกจากเต็นท์ผ่านโรงไปยังห้องน้ำ ผมขนลุกซู่ตลอดเวลา แต่ด้วยความเป็นคนจิตแข็ง คิดในใจว่า เอาวะ ถึงมีก็ไม่ได้ออกมาเป็นตัวให้เห็น และก็ไม่เคยได้ยินข่าวว่าใครจะโดนผีหักคอตายให้เป็นศพ เป็นไงเป็นกัน ไม่ยอมฉี่รดกางเกงแน่นอน ผมจึงกลั้นใจเดินไปฉี่จนเสร็จ แล้วรีบกลับมามุดหัวเข้านอนจนเช้า เหตุการณ์ผ่านไปด้วยดี แต่เป็นความทรงจำที่หลอนที่สุด ตั้งแต่เดินทางมาเกือบ 5 เดือน ภายหลังจากนั้นได้ทราบจากเพื่อนว่า วัดแถวนั้นค่อนข้างมีเรื่องเล่ามากมาย แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจ เพราะเหตุการณ์มันผ่านมาแล้ว ได้ฝึกจิต ฝึกสติ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับคืนต่อๆไป เพราะกว่าจะจบทริป คงต้องผ่านเมรุผ่านโลงอีกเกือบเป็นร้อยคืน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ มีใครที่เคยไปนอนข้างนอกเนี่ย หรือว่าไปกางเต็นท์ที่อื่นน่ะ แล้วเคยเจอประสบการณ์แบบนี้เนี่ย สามารถมาแชร์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ